สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูดามาแจกสูตร และวิธีทำขนมใส่ไส้ใบเตย แป้งห่อไส้นุ่มๆหนึบๆหอมใบเตย แล้วแป้งนวลนุ่มละมุนลิ้นมากๆเลย
ใบเตย 50 กรัม น้ำสะอาด 500 มิลลิลิตร นำมาปั่นให้ละเอียดแล้วคั้นด้วยผ้าขาวบาง นำน้ำใบเตยมานวดด้วยแป้งข้าวเหนียว โดยใช้แป้งข้าวเหนียว 400 กรัม
ของครูดาใช้น้ำใบเตยเหลืออยู่นิดหน่อยค่ะ ถ้าน้ำใบเตยน้อยไปให้เติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ แต่ถ้าน้ำใบเตยไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะคะ นวดจนปั้นได้แบบนี้ ครูดาก็นำไปแรปด้วยแผ่นแรปแล้ววางพักไว้ก่อนค่ะ
กะทิ 200 มิลลิลิตร น้ำตาลมะพร้าว 300 กรัม น้ำตาลทรายแดง 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ ครึ่งช้อนชา ใส่กระทะผัดด้วยไฟกลางค่อนไปทางแรง
ตอนนี้น้ำตาลละลายดีแล้ว ใส่มะพร้าวทึนทึกลงไป 300 กรัมค่ะ
ผัดจนน้ำแห้งใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป 2 ช้อนโต๊ะ แล้วผัดให้เข้ากัน ผัดจนไส้ขนมเหนียวนุ่มหนืด ลดไฟลงเป็นไฟกลาง แล้วผัดจนไส้ขนมแห้งประมาณนี้ จากนั้นนำไปปั้นก้อนละประมาณ 10 กรัม ไส้ขนมใสมันวาว มันได้ที่ ตอนปั้นไม่ติดมือแบบนี้เลยค่ะ นำแป้งที่เตรียมไว้ประมาณ 10 ถึง 12 กรัม มาห่อขนมแต่ละก้อน สูตรนี้ได้ขนมทั้งหมด 60 ก้อนค่ะ
ขั้นตอนต่อไปมากวนแป้งนวลหรือว่าแป้งหน้าขนมกันค่ะ สูตรนี้ใช้แป้งข้าวเจ้า 180 กรัม น้ำตาลทราย 150 กรัม เกลือ 2 ช้อนชา กะทิ 1,000 มิลลิลิตร คนให้เข้ากันก่อนอย่าเพิ่งเปิดไฟ จากนั้นก็ใส่น้ำสะอาดลงไป 1,200 มิลลิลิตร คนจนแป้งไม่จับตัวกันเป็นก้อนแล้วก็เปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน
กวนจนหน้าขนมสุกแล้วมีความเหลวหนืดประมาณนี้ก็ใช้ได้ ครูดาใช้เวลากวนทั้งหมดประมาณ 25 นาทีค่ะ
เราให้แป้งนวลคลายร้อนมาห่อขนมกันเลยค่ะ ครูดานำขนมที่ห่อไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ลงในแป้งนวล แล้วตักด้วยช้อนใส่ลงในใบตองประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็จับห่อตามที่ครูดาทำให้ดูเลยค่ะ
ห่อให้ฐานแคบขนมจะเป็นทรงสูงสวยงาม แล้วนำใบมะพร้าวมาทำเป็นเตี่ยวใช้ไม้กลัดกลัดแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสวยไหมคะ ต้มน้ำให้เดือดนึ่งขนมด้วยไฟแรงใช้เวลานึ่ง 25 นาทีค่ะ พอขนมสุกรอให้เย็นแล้วมาแกะกันค่ะ นี่ค่ะ ขนมใส่ไส้ใบเตยของครูดาแป้งนวลสีขาวนุ่มฟู ส่วนแป้งห่อไส้สีเขียวตัดกับสีขาว แป้งไม่เละ สวยงามน่ากินมากๆเลยค่ะ สูตรและวิธีทำของครูดาทำขนมออกมาแล้วสวยงาม แม้วางพักไว้จนเย็น วางพักไว้นาน แป้งนวลก็ไม่เละไม่คายน้ำ ส่วนไส้ก็สีสวยฉ่ำๆหวานมันกำลังดี แป้งนวลนุ่มละมุนอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ครูดาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ